สวัสดีค่ะยายเล็กพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเล็กมีคู่มาเที่ยวนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะ
<chuckles> มีคู่วันนี้
มีคู่มาวันนี้ แต่ร้อนมากๆเลยนะพี่น้อง ดูนะคะ ดูนะคะ ความสวยงาม เดิมแต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ คนไม่เยอะเราก็เดินเที่ยวกัน สนุกเนาะ ไปนู้นไอ้ดอกไม้อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งไหนระวังรถ
นู้นไง
รถระวัง จะเดินเข้ามา เดี๋ยวจะตกคันนาไลฟ์สดอยู่นั่นแหละ
ใช่ไหม
อืม
เดินข้างๆเนี่ย เรามานอนรอเขารอจุดพลุกันเนี่ยตรงเนี้ย
อืม อืม
เนี่ยแต่ก่อนหนูก็มาตรงนู้น
อืม
มานั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะ นั่งรอดูเขาจุดพลุอ่ะ นี่นะคะ
ยายเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออ่ะ
วันนี้คุณนายไม่ได้เดินคนเดียวนะคะ คุณนายมีคู่มาเดิน
เพื่อนนัดโอะมัน <chuckles>
<laughs> ดีนะพี่รีบโทรมาน่ะอุ้ยพี่น่าจะรีบโทรมาตั้งนานแล้วเนาะ
อืม ใช่ป่ะจะได้เตรียมตัวแต่งตัวสวย
เออ เออ
ๆมีอะไรขายแปลกๆว่ายายเล็กแปลกคนขายไอติมแปลกว่ะ
เออมีหมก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 
ไม่บอก ยายเล็ก
นั่นดูไปข้าง
กูว่ายายเล็กแปลกคนขายไอติมยังแปลกกว่ายายเล็กอีก
ยังแปลกกว่าอีกใช่ไหม
<laughs>
<laughs> นี่ดูไปทางนู้นนะคะคนวันนี้คนบางตานะคะคนไม่ค่อยเยอะเนาะ นู้นเราจะเดินไปทางพูน นะพี่น้อง
เขาดูเขาบอกโหยายบ้านี่มาไกลเว้ย
เออ โอ้ยวันนั้นหนูว่าจะไปไองานไออะไรนะ วันนั้นว่าจะไปงานอะไรนะ งานเจดีย์พระสมุทรเจดีย์อ่ะ ก็ไม่ได้ไปนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่ว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอจนรอไปรอมารอไปรอมาอ๋อ งานเขาวันสุดท้ายแล้วไม่รู้เรื่องเลย จนยายนั่นบอกว่าวันสุดท้ายแล้วฮะวันสุดท้ายแล้วแล้วอดจบ
จบหม
หมดสิทธิ์
ดข้าวสิว แกไม่เมื่อยแขนนะยายเล็กแกเดินถือน่ะ
ทุกคน
แล้วแกก็ไม่ปวดนะ
เอ้า ไม่เมื่อยนะ วันนั้นหนูถือทั้งสองไม้อ่ะ
โอ้โห
ถือสองไม้อ่ะ แต่ อันอีกเครื่องหนึ่งหนูไม่ค่อยจะอยากถ่ายเท่าไหร่
ตรงกลางนั้นเขาเรียกอะไรวะ เขาสร้างไว้เฉยๆ
เดิมไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
มีอะไรวะ
มีอะไรก็มี รูปพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มี
อืม
ไปดูวันนี้เขาจุดพลุวันสุดท้ายค่ะ100 นัดนะคะ
วันเนี้ยเหรอ
แต่ว่ายายเล็กก็คงจะไม่ได้อยู่อะค่ะเพราะว่าลูกๆเขา อุ้ยชุดนั่นคืองามแท้ เนี่ยชุดเนี่ยในหุ่นเนี่ยเห็นไหม
ที่ไหน อือหือ
ยายเล็กเห็นอะ แต่ทุกวันนี้ยอมใจนะเนี่ยมาชุดมันเยอะแล้วเนาะ
เฮ้ยรถ
ชุดมันเยอะแล้วลูกสาวเขาบอกว่า แม่หยุดบ้างเหอะ แม่ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะเขาว่างั้น เดี๋ยวฮะ
รถนะรถนะ เล็กมีของจากคนอะไรก็ดีเลย
แม่ก็อยากงามอุ้ย ใส่คัชชูมายังเขามั่ง อุ้ยหนูพี่เอากระดาษมาปะ
ไม่ได้มาเหมือนกันแหละ
หนูลืมกระดาษ
ลืมไม่มีได้อะไรมาเลยไง
แม่จะเว้ยลืมกระดาษ
ร้อนไปเลย
มันอันนี้มันไม่มาเน่ะ มันไม่กลับมาเน่ะ กลับมากลับมากลับมา
เนี่ย
กลับมาที่เดิมของเรา อุ้ย แต่ละว่ารถกระบะมันไปได้อยู่แล้ว เขามาจองที่ เขามาจองที่ เนี่ยเขามานอนรอค่ะ คืนนี้มีพลุนะคะ100 นัดค่ะ100 นัดอยากดูไหมสวยมาก สวยงามมากค่ะ อุ้ย แดดฮ้อนค่ะพี่น้อง เอาหนูกดแล้วว่ามันกลับมาแล้วค่ะมาดูหน้ายายเล็กมั่งนะคะ <laughs> มองหน้ายายเล็กมั่งเนาะ เดี๋ยวว่า อุ้ยยายเล็กให้ดูแต่วิวไม่ให้ดูหน้ายายเล็กเนาะ นี่นะคะยายเล็กอยู่นี่นะคะทุกคน
แต่มีคนดูว่าอยู่นะ
มี
มีไหม
อันนี้หนูไม่ได้ไลฟ์สดหนูแค่ถ่ายคลิปเฉยๆ
นึกว่าไลฟ์สด
ที่ ได้ไม่ได้ นี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เนี่ยตรงนี้ ไหน แต่ถ่ายในอันนี้มันไม่ค่อยสวย มา นี่นะคะทุกคนค่ะ
โอ้
เยอะๆนะคะ
นะคะ
ร้อนมากเลย วันนั้นมาถึงจุดตรงนี้
อืม
แค่หน่อยเดียวเองเนี่ย
เดี๋ยว
ดอกไม้งามๆนะคะ เห็นไหมคะ
เดินบังถ่ายบนไอ้นี่ด้วยไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เห็นไหมคะชัดไหมคะ ดอกไม้งามคู่กับคนงามค่ะคนสวยค่ะ
งาม คนสวยค่ะ
<laughs> วัน
คนสวยค่ะ
นี้คนสวยมีคู่มานะคะ คนสวยไม่ได้เดินเดี่ยวนะคะ เกิดมาโสดก็ลำบากอะเนาะ
เกิดมาโสดก็ลำบากแถมสวยด้วยป่ะ
เออแถมสวยด้วย สวย อุ้ยกี่นาทีเนี่ย ยังเดี๋ยววางลงก่อนนะคนทุกคน